สวัสดีค่ะ
พวกเรากลุ่ม
รวมพลคนเหนือเจ้า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริรัตน์รุ่งมาค่ะ รับบทเป็นตากล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพรปันเปียงค่ะ รับบทเป็นพยาบาลคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนาพรหมสุวรรณ รับบทเป็นพยาบาลคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sirapatsorn ดอนเงิน รับบทเป็นสายมาคนที่หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิประภาเจเกตรับบทเป็นสายเมาคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริสาพรหมวงศ์รับบทเป็นสายเมาส์คนที่สามค่ะ
สำหรับสถานการณ์ที่พวกเราได้รับนะคะ เป็นสถานการณ์ที่ สิบสอง ค่ะ ท่านได้รับฟังข่าวลือที่ไม่ดีต่อภาพลักษณ์ขององค์กรของท่าน ท่านมีวิธีจัดการอย่างไร เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อองค์กรค่ะ
เฮ้ยมิววันนี้เราไปกินส้มตำแซ่บๆที่ข้างโรงพยาบาลกันเถอะ
อุ๊ยร้านนั้นใช่ไหมฉันเคยไปอร่อยมากแนะนำ
ใช่ วันนี้สั่งอะไรกินดี
ดูดูก่อน กินอะไรดีนะวันเนี้ย
อุ้ยเมนูแซ่บๆทั้งนั้นเลยอะอยากกิน
แซ่บมาก
ส้มตำปูปลาร้า
โอ้ยสั่งเลยร้านนี้เด็ดเด็ดเด็ดเอานี้ด้วยตำข้าวโพดใส่อะไรไข่เค็มนี่ เอาไป
สั่งป้าเลยป้าเลย
อะไรอีกอะ
เอาไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่างด้วย
ข้าวเหนียวอีกสองห่อ
เออสั่งป้า
อุ๊ยอันนี้ด้วยน้ำน้ำใบบัวบกแก้ช้ำในไป เอาเลย
เอาแก้วหนึ่งสองแก้วฉันด้วย
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ช้ำฉันขอน้ำลิ้นจี่ละกัน
โอเคได้
อะไรอีกกินเยอะๆวันนี้หิวมาก ไม่รู้จะกินอะไรแล้วต้มอะไรนะที่มันแซ่บๆอ่ะ
ต้มแซ่บต้มแซ่บหมู
อ่าต้มแซ่บหมู
เลิศแล้วสั่งป้าเขาด้วยป้าสั่งป้าเขาก่อน
เดี๋ยวป้าสิ
ป้าจุ๋มป้าจุ๋มเอาส้มตำหนึ่งแล้วก็เอาไก่ย่างหนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวสองด้วยค่ะเออต้มแซ่บต้มแซ่บหนึ่งค่ะเออเลิศเลิศปิดก่อนปิดก่อน
อุ้ย
ยังไม่ยังไม่หมดอีกเหรอใบบัวบกอีกหนึ่งค่ะ น้ำจีอีกหนึ่งค่ะทำไมไม่สั่งเองคะ
ไม่เอา
โอเค
เป็น introvert คุยกับคนเยอะไม่ได้
อ๋อหุย
แค่นี้ละกันเนาะ
เธอเห็นโรงพยาบาลนั้นไหมอ่ะ เคยไปปะ
ก็นิดนึงทำไมหรอ
ฉันน่ะยังไม่เคยไปเลย <laughs> ฉันยังไม่เคยไปเลยฉันมาจากกรุงเทพเนี่ยยังไม่เคยไปเลยแนะนำหน่อยรีวิวหน่อย
อ๋อ พูดได้หรอ
เอ้ยพูดมาเหอะอยากฟังอยากฟังอยากอยากฟังว่า
ขอนิดนึง
เออ
วันนั้นไปตลาดมาป้าตุ๊กป้าติ๊กพูดให้แชทเลยว่า
ว่า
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 บริการไม่ดีไม่สนใจคนไข้เลย
เออ เอ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืมแล้วไปเนี่ยไม่กดบัตรคิวให้ด้วยแบบอยู่เฉยๆเลย
จริงจ้ะ
ยา
โอ้โหมีอะไรอีกไหมอ่ะ
วันนั้นป้าเขาก็เห็นหนึ่งเข็มค่ะฉีดยาคนไข้สองคน
โอ้โห มันจะติดโรคไหมเนี่ย
จะเหลือเหรอโอ้โหตายตาย
โอ้โหแล้วถ้าฉันเอาหลานฉันไปเนี่ยหลานฉันเป็นโรคอะไรไหมเนี่ย
อย่าพาไปเลยไปนู่นดีกว่านู่นน่าสนใจกว่าเยอะ
จริงเหรอ
บริการดีระดับนี่เลย
โอ้ โอ้โหอันนี้ไข่ตรงปะเนี่ยไม่ใช่เหรอ
นิดนึงนิดนึง
โอเค เอาอุ๊ยแล้วฟิล์มอะฟิล์มไปโรงพยาบาลมา
เออเออ
อุ๊ยโทรหาฟิล์ม
โทรหาเลยไหม
โทรโทรโทร
โทรก่อนโทรก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ว่าไงแก
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่หน้าโรงพยาบาลเนี่ย
โอ้ยรีบมา
เออรอแป๊บหนึ่งได้ปะ
โอเคโอเคมีเรื่องจะเมาด้วย
โอเครอแป๊บหนึ่งนาทีถึง
มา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 
โอ้เร็วมาก
โอ้โหหนึ่งนาทีถึงไหมเนี่ย
โอ้ยวิ่งมา
อ๋อ
อุ๊ยไปไหนมาเนี่ย
ไปโรงพยาบาลมาแก
เป็นอะไร
โอ้
ปวดหัวตัวร้อนเหมือนเดิมแหละป่วยมากช่วงนี้ได้ไปหาหมอ
โอ้ย
นี่โดนฉีดยาเปล่า
อุ๊ยโดนสิแกแต่ว่าเขาทำบริการดีอยู่นะ
โดนฉีดยา
โอ้ยโอเค กี่เข็มกี่คนแล้วเนี่ยตายละไม่ไม่
ทำไงสิ
spoil ดีกว่า
ทำไมอะแกเขาบริการดีนะ
โอ้
อ๋อเหรอ
กินอะไรดี
ได้ยาอะไรมาบ้าง
กินส้มตำไหมแก
ก็ยาพารายาบำรุงอะไรอย่างเงี้ยแก
โอเคงั้นฟังก่อนก็ได้
วีบ้าแก อาจจะไม่จริงก็ได้
กินอะไรดี
เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยพยาบาลพยาบาลโรงพยาบาลเบา
มีเขามองนะ
สิบสิบสิบ
แล้วกันเนาะ
แกฉันว่ากลุ่มเนี้ยเขาคุยของเรื่องของโรงพยาบาลเราอยู่แน่เลยแกฉันได้ยินมาสักพักหนึ่งละ
จริงเหรอแต่ฉันว่าไม่น่าใช่มั้งเขาอาจจะแบบ พูดถึงโรงพยาบาลอื่นหรือเปล่าฉันว่าไม่น่าใช่นะ
หรอเดี๋ยวเรากินข้าวแล้วก็ฟังไปอีกนิดนึงเนาะแก
โอเคงั้นเราฟังไปก่อนก็ได้เนาะ
โอเคโอเค
อืม
อุ๊ยระวังนะเนี่ยโดนฉีดเข้าไปเป็นโรคเลยนะ
ใช่จะเป็นอะไรไหม
โอ้
จริงเหรอ
ใช่
จริงเออแล้วยาที่กินอ่ะ
โอ้
จริงดีกว่าอาจจะให้ดีก็ได้
จริงเหรอ
เนาะจริงเหรอแต่ว่า
ฉันไม่รู้
พูดถึงก็เจ็บบอกเลยนะเห็น้สองตาสามตา
โอ
แกฉันว่าอันเนี้ยเขาคุยถึงโรงพยาบาลแล้วแน่เลยเนี่ยเราเข้าไปถามไหม
ใช่ไหม แต่ฉันว่าแบบมันไม่น่าใช่แล้วนะที่จะไม่พูดถึงโรงพยาบาลเราก็ฟังมานานแล้วนะ
ใช่
เราลองเข้าไปคุยดูไหม
ได้ได้ได้ลองนะ
โอเคได้ ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะคะ
พอดีว่าเมื่อกี้ได้ยินว่าคุณพูดถึงโรงพยาบาลนะคะไม่ทราบว่าเป็นองค์กรของเราหรือเปล่าคะที่ตั้งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
เออ โรงพยาบาลตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เออใช่ค่ะอุ๊ยเออ
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบมีเรื่องเข้าใจผิดอะไหรือเปล่าคะพอดีว่าได้ยินแบบว่าเรื่องแบบเข้าใจผิดเกี่ยวกับการบริการอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนั่งฟังมานานแล้วอะค่ะใช่ค่ะ
มาสักพักแล้วค่ะ
อ๋อก็คือจะถามว่าที่เข็มหนึ่งเข็มฉีดให้คนไข้สองคนอ่ะจริงไหมคะ
ไม่จริงหรอกค่ะโรงพยาบาลของเราแบบให้ความสำคัญกับการรักษาของคนไข้ค่ะเราจะไม่ใช้เข็มร่วมกับคนอื่นค่ะ
อ๋อแล้วที่บัตรคิวอะค่ะไม่กดให้คนไข้เลยอะค่ะ
อ๋อพอดีว่าทางโรงพยาบาลของเราเป็นการกดบัตรคิวแบบดิจิตอลนะคะที่ต้องให้คนไข้กดบัตรคิวเองนะคะก็เลยไม่มีพยาบาลยืนอยู่หน้าตู้พยาบาลก็เลยไม่ได้กดให้ค่ะ
อ๋อ
เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้าค่ะ
โอ้
อ๋อ
แปลว่าพวกเราเข้าใจผิดไปบอกป้าเขาด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแก้ข่าวให้นะคะป้าเขาอาจจะอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้เนาะ
ค่ะ
พวกเราสามคนก็ขอโทษด้วยนะคะ
ป้าขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะมีอะไรที่จะสอบถามหรือว่ามีเรื่องอะไรที่เข้าใจผิดอีกไหมคะ
เข้าใจผิดไหมคะ
อืม
ไม่มี
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ
แล้ว
โอเคค่ะงั้นก็ทานข้าวให้อร่อยนะคะ
ทานข้าวให้อร่อยนะคะ
ค่ะค่ะ
สำหรับข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ
สติและการไตร่ตรองเป็นสิ่งสำคัญค่ะการที่คนเราพูดและคิดต้องใช้เหตุใช้เหตุผลก่อนค่ะก่อนที่จะใช้อารมณ์ค่ะ
การสื่อสารก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะที่เราต้องไปพูดสื่อสารให้กับคนอื่นเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดมากยิ่งขึ้นและไม่ให้เกิดความทะเลาะวิวาทกันมากยิ่งขึ้นและไม่ให้เกิดผลเสียต่อองค์กรและตัวเราด้วยค่ะขอบคุณค่ะ